สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นทริปวันเกิดนะคะ เช้าวันที่ 18 ธันวา ก็ไปทำบุญที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถาน ตั้งอยู่ที่นาเกลือพัทยาค่ะ เป็นการทำบุญบริจาคหีบศพและผ้าขาวห่อศพให้แก่ศพไร้ญาติ การทำบุญโลงศพ หลายคนมีความเชื่อว่าจะสามารถแก้กรรมต่ออายุ เสริมชะตา และได้รับสิ่งดีๆในทันที อย่างน้อยก็สบายใจค่ะ และการที่เราได้เป็นผู้ให้นอกจากยังได้อานิสงส์มาก ยิ่งทำบุญกับศพผู้ยากไร้ ศพไร้ญาติแล้ว จากชีวิตที่เคยตกต่ำ ที่เคยทำอะไรก็ติดขัดไปหมดจะกลับง่าย และยังสามารถช่วยให้ชะตาชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดีค่ะ เสร็จจากทำบุญก็ไปรับประทานอาหารเช้าค่ะ ที่กอจับเตี๋ยว ต่อด้วยกาแฟค่ะ ตอนเย็นก็มีดินเนอร์ที่ solaluna rooftop แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สเปซนะคะ พัทยาค่ะ บรรยากาศข้างในก็เหมือนยานอวกาศเลยค่ะ นี่ก็เป็นร้านอาหารนะคะ บนชั้น rooftop ของโรงแรมชั้น 32 ค่ะ บรรยากาศรอบๆค่ะ ชมเมืองพัทยาค่ะ วิวเมืองวิวทะเลนะคะ เราก็จะมาก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็จะสั่งเป็นม็อกเทลนะคะ no alcohol ค่ะ
Happy birthday.
ก็สีสันสวยมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็รับประทานอาหารร่วมกันค่ะ มีแซลมอนสเต็กนะคะ เฟรนช์ฟราย สลัดค่ะ สปาเกตตี้นะคะ เส้นดำ แล้วก็กุ้งซอสมะขาม อะไรประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศตอนค่ำก็จะเป็นการเปิดของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ
อันนี้อะไรเนี่ย นึกว่าเป็น 1000 ไม่ไหวเยอะ
มาดูกันค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะคะที่ให้ของขวัญวันเกิดมา อาจจะไม่ได้ มีรูปหรือวิดีโออะไรก็ขอบคุณสำหรับของขวัญและก็คำอวยพรนะคะ นี่ก็จะได้เป็นกำไลรูปดาวนะคะ กำไลชีวิตค่ะ ดีมากๆเลย จากนั้นก็เป็นการเป่าเค้กนะคะ ทางร้านอาหารนะคะ ก็จะมาร่วมร้องเพลงให้แล้วก็มีป้าย Happy Birthday ให้แบบนี้เลยค่ะ จังหวะนั้นทั้งตื่นเต้นแล้วก็เขินอายมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่พิเศษวันหนึ่งเลยนะคะ ที่นี่ใครอยากไปจัดวันเกิดที่ solaluna rooftop แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยา ก็จะได้แบบนี้นะคะ Happy Birthday มีป้ายให้ด้วยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะเพื่อนสาวขอให้ร่ำรวยๆจ้า สวยๆรวยๆจ้า ขอบคุณค่ะ เขาตัดแบบใดล่ะ
ตัดง่ายแต่ตัดไม่ต้องตัดอะไรเอาป้ายออกให้หมดเลย
สวยค่ะ
แค่แช่แข็งไว้เนาะ กดแรงๆไปเลย แข็งปันไดไม่รู้ไม่ตรงมีดเพราะว่ามันเป็นขนมปัง
อ๋อสีกิบชิ้นใหญ่ปานนี้บ่ฮ้องเปิดบ่
โอ้ชิ้นน้อยๆก็พอแล้ว
แบ่งไปเพิ่นกินได้
เป็นพิธี
พี่ก้อยว่าเค้กอันก้อนนี้สวยไหมสีฟ้าเนาะ
ที่เหลือ
เข้าธีมเลยอ่ะ
ที่เหลือก็คือ
จัดมาให้ เอาพี่ก้อยพี่ก้อยก่อนอันแรก ให้พี่ก้อยก่อนพี่ก้อยเป็นผู้ใหญ่
หลังจากที่รับประทานอาหารตัดเค้กเสร็จแล้ว แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิ้ลปทุมราชที่ เซ็นทรัลมารีนานะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นก็ไปทำบุญอีกวันหนึ่งนะคะ ที่วัดพระใหญ่พัทยาค่ะ ไปปล่อยนก 9 ตัวค่ะ หลายคนมีความเชื่อว่าการปล่อยนกไปแล้วนกก็จะบินกลับมา แต่ว่าเราทำบุญเราไม่ต้องคิดเยอะนะคะ การปล่อยนกถือเป็นการทำบุญต่อชีวิต เพื่อเป็นสิริมงคล เพราะเชื่อกันว่าแม้คนที่ถึงกำหนดจะต้องตาย ถ้าได้รับการช่วยเหลือสัตว์ที่กำลังจะตาย หรือสัตว์ที่เขากำลังจะเอาไปฆ่าให้รอดชีวิตไป ก็อาจจะทำให้ชีวิตยืนยาวต่อไปได้อีกค่ะ
มีขา sorry sorry อย่าบินกลับมานะจ๊ะไปไกลๆ
ทำบุญเสร็จแล้วก็ไปนั่งชิลๆที่หาดยินยอมนะคะ ชมทะเลค่ะ ตอนค่ำก็ไปกินอาหารทะเลนะคะ อาป๋าทะเลเผาหมูกระทะค่ะ อาหารทะเล อาหารว่างเยอะมากๆเลยนะคะ เสร็จจากรับประทานอาหารก็ไปเดินย่อยที่ริมหาดพัทยาค่ะ
กูไม่ได้เตะ เย่ละเย่ละ